เคยได้ยินเรื่องราวของหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครากันไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพระพุทธรูปองค์หนึ่งนะ แต่มันคือการเดินทางที่น่าทึ่งมากๆ ผ่านทั้งประวัติศาสตร์ ปาฏิหาริย์และก็ความศรัทธาของผู้คนแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองเพชรบุรีองค์นี้กันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเลยนะ คือหลวงพ่อทองเนี่ยท่านสูงแค่ ยี่สิบเก้า นิ้วเองครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดแค่ ยี่สิบเก้า นิ้วเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกับชื่อเสียงแล้วก็บารมีที่ยิ่งใหญ่ของท่านแล้ว โห ถือว่าเล็กมากเลยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับคือคำถามที่น่าสนใจที่สุด พระพุทธรูปองค์เล็ก ๆ แค่นี้เนี่ยนะ จะเปลี่ยนชีวิตคนได้ยังไง มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความศักดิ์สิทธิ์นี้กันแน่ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเรื่องราวนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงประวัติศาสตร์หรือตำนานต่างๆนะครับ ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราเข้าใจพลังของหลวงพ่อทองได้เนี่ย ก็คือต้องเริ่มจากเรื่องจริงของคนที่เคยสัมผัสปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองก่อนเลยครับ เรื่องของความศรัทธาที่มันจับต้องได้จริง ๆ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าทึ่งมากเลยครับ เป็นเรื่องของคุณธนพลตบุญพงศ์ คือตอนเด็กๆ เนี่ยท่านป่วยเป็นโรคขาอ่อนแรง เดินไม่ได้เลยนะครับ แล้วมีอยู่วันหนึ่งก็นั่งเรือผ่านหน้าวัดนี่แหละ จังหวะนั้นเองท่านก็ยกมืออธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อทอง แล้วเชื่อไหมครับว่า พอเรือจอดเทียบท่าเท่านั้นแหละ ท่านลุกขึ้นเดินได้เองเลย โอ้โห เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากจริงๆครับ แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีกครั้ง คือตอนที่ลูกสาวของคุณธนพลป่วยหนักมาก ถึงขั้นที่หมอบอกว่าต้องผ่าตัด แล้วคุณธนพลก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กลับมาอธิษฐานขอพรจากหลวงพ่อทองอีกครั้ง แล้วผลก็คือ ลูกสาวหายป่วยครับ หายโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเลย นี่มันคือพลังของความศรัทธาที่เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีได้จริง ๆ จากเรื่องของคุณธนพลเนี่ยก็พอจะเห็นภาพเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วพรที่คนมาขอจากหลวงพ่อทองเนี่ยมันหลากหลายมาก คือมีทุกเรื่องในชีวิตเลยจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ อย่างขอให้หน้าที่การงานก้าวหน้า ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปจนถึงเรื่องเรียน หรือแม้กระทั่งเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างชาวประมงที่มาขอพรให้เดินทางปลอดภัย เรียกว่าท่านเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในทุก ๆ เรื่องเลยก็ว่าได้ครับ โอเคครับ พอเราได้เห็นถึงพลังความศรัทธาของผู้คนกันไปแล้วเนี่ยคำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วหลวงพ่อทองมาอยู่ที่วัดเขาตะเคราได้ยังไง จุดเริ่มต้นของท่านเป็นมายังไงกันแน่ ทีนี้เราจะย้อนอดีตกลับไปดูเรื่องราวในทางประวัติศาสตร์กันครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลถึงช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ ประมาณปี สองพันสามร้อยสอง ถึง สองพันสามร้อยเจ็ด คือต้องนึกภาพตามว่าช่วงนั้นเนี่ยบ้านเมืองวุ่นวายมากกำลังมีสงครามเลย แล้วอยู่ๆก็มีชาวประมงไปเจอพระพุทธรูปกลางปากอ่าวแม่กลอง ซึ่งช่วงเวลาที่ค้นพบเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันเป็นกุญแจที่ไขคำตอบว่าทำไมทำไมถึงต้องเอาพระพุทธรูปมาซ่อนไว้ที่นี่ คือเรื่องเล่าตอนที่ค้นพบเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่หลายเวอร์ชั่นเหมือนกัน บางตำนานก็บอกว่าเจอทีเดียว สาม องค์เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันในส่วนของตำนานปรัมปราอีกที แต่ถ้าเอาตามที่ส่วนใหญ่เขายึดถือกันจริง ๆ นะครับ ก็คือเรื่องที่ชาวประมงบ้านแหลมเนี่ยไปเจอพระพุทธรูปสององค์ เป็นพระพุทธรูปปางยืนองค์หนึ่งแล้วก็ปางนั่งอีกองค์หนึ่งครับ และนี่แหละครับคือเหตุผล พอชาวบ้านเจอองค์หลวงพ่อปุ๊บ ด้วยความที่บ้านเมืองกำลังมีสงครามใช่ไหมครับ ก็เลยกลัวกันว่าทหารพม่าจะมาเจอ แล้วมาทำลายหรือมาขโมยไป ก็เลยต้องรีบอัญเชิญท่านมาหาที่ซ่อนที่ปลอดภัย ซึ่งก็คือบนเนินเขาลูกนี้ ที่ต่อมากลายเป็นที่ตั้งของวัดเขาตะเคราในปัจจุบันนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นอีก เพราะถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้าเหตุการณ์ที่ชาวประมงไปเจอเนี่ย มันยังมีอีกตำนานหนึ่ง เป็นตำนานที่เก่าแก่กว่านั้นอีก ที่เล่าถึงที่มาจริง ๆ ขององค์พระ ซึ่งบอกเลยว่าน่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าเรื่องไหนๆเลยครับ ตำนานนี้เล่าว่าอย่างนี้ครับ มีพระพี่น้องอยู่สามองค์ ท่านมีฤทธิ์เดชมาก แล้ววันหนึ่งก็คิดจะลองวิชากัน องค์แรกก็กระโดดลงน้ำไปเลยครับ ปึ้ง แปลงกายเป็นพระพุทธรูป องค์ที่สองเห็นพี่ทำได้ก็เอาบ้าง กระโดดตามลงไป แปลงกายเป็นพระพุทธรูปอีกองค์ ทีนี้มาถึงองค์สุดท้ายครับ เป็นสามเณรองค์เล็กสุด ก็ทำตามพี่ๆไปอีก ปัญหาก็คือ พอทั้งสามองค์กลายเป็นพระพุทธรูปกันหมดแล้ว อ้าว แล้วใครจะมารดน้ำมนต์แก้คาถาให้ล่ะทีนี้ ก็เลยไม่มีใครแก้ได้ครับ สุดท้ายทั้งสามองค์ก็เลยต้องกลายเป็นพระพุทธรูปลอยน้ำอยู่อย่างนั้น เป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับ จนกระทั่งชาวประมงไปเจอนั่นแหละครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้ทั้งเรื่องราวในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ตำนานความเชื่อไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วชื่อหลวงพ่อทองกับชื่อวัดเขาตะเคราเนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่แหละครับ ชื่อหลวงพ่อทองเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าท่านสร้างมาจากทองคำหรือเปล่า จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ แต่ชื่อนี้มาจากพลังศรัทธาของคนล้วนๆเลย คือตลอดเวลา สองร้อย กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้คนก็เอาทองคำเปลวมาปิดที่องค์ท่าน ปิดแล้วปิดอีก ปิดซ้ำไปซ้ำมา จนทองมันพอกหนาขึ้นเรื่อยๆ หนาจนมองไม่เห็นรูปทรงเดิมขององค์พระเลยครับ กลายเป็นเหมือนลูกบอลทองคำกลมๆไปเลย และถ้าอยากรู้ว่าพลังศรัทธาที่ว่ามันมหาศาลขนาดไหน มีเรื่องพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยครับ คือในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยทองคำเปลวเก่าที่พอกองค์ท่านอยู่มันเกิดกระเทาะหลุดออกมา พอนำไปชั่งน้ำหนักดูเท่านั้นแหละ หนักถึง เก้า กิโลกรัมครับ โห เก้า กิโลกรัมนี่มันคือน้ำหนักของความศรัทธาที่ผู้คนมอบให้ท่านมาตลอด สองร้อย ปีจริง ๆ สุดยอดมากครับ ส่วนชื่อของวัดเขาตะเคราอันนี้ก็มีที่มาที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือ มีพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งท่านศรัทธาหลวงพ่อมากๆ แล้วท่านก็ไว้หนวดเครายาว ก็คือเครานั่นแหละครับ ท่านก็เลยบริจาคเงินสร้างวัดขึ้นบนเนินเขาตรงนี้ ซึ่งก็คือเขา พอเอามารวมกันก็เลยกลายเป็นวัดเขาตะเคราหรือวัดบนเขาของชายผู้มีเครายาว เป็นการเอาลักษณะเด่นของคนสร้างกับสถานที่มารวมกันนั่นเองครับ ทีนี้เราย้อนอดีตกันไปเยอะแล้ว กลับมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับ แล้วทุกวันนี้ล่ะ ความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อหลวงพ่อทองเนี่ย เขาแสดงออกกันยังไง มีพิธีกรรม มีการบูชากันแบบไหน เรามาดูกันต่อเลยครับ เรื่องของการแก้บนหรือการขอบคุณหลวงพ่อหลังจากที่พรสมหวังแล้วเนี่ย ที่นี่เขาก็มีธรรมเนียมที่น่าสนใจมากครับ คือมันมีระดับของมันอยู่ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆทั่วไปก็จะแก้บนด้วยของง่ายๆ อย่างไข่ต้ม ดอกไม้ หรือจุดประทัด แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ ก็อาจจะจัดใหญ่ขึ้นครับ มีการจ้างหนังกลางแปลงมาฉาย หรือจ้างนางรำมารำถวาย และถ้าเป็นเรื่องที่แบบโอ้โห เปลี่ยนชีวิตไปเลยจริงๆ เนี่ย การแก้บนที่ถือว่าสูงสุดเลยก็คือการบวชถวายให้ท่านเลยครับ และแน่นอนครับว่าหัวใจของการสักการะบูชาทั้งหมดก็คือบทสวดคาถาบูชาหลวงพ่อทองนี่เองครับ ใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะขอพรจากท่าน ก็จะตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็สวดคาถาบทนี้เพื่อเป็นการสื่อถึงองค์หลวงพ่อครับ พอเราได้เดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาด้วยกัน ตั้งแต่ตำนานที่น่ามหัศจรรย์ มาถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตอนค้นพบ จนมาถึงพลังศรัทธาของผู้คนจริง ๆ ที่ยังคงแรงกล้ามาจนถึงทุกวันนี้ มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ระหว่างตำนาน ประวัติศาสตร์ แล้วก็ความศรัทธาของคนเราเนี่ย สุดท้ายแล้ว อะไรกันแน่ที่มันจะคงอยู่ได้ยาวนานที่สุด